สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูอลิสาค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของหนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการนำไปใช้ค่ะ การนำไปใช้ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ คือการเขียนตัวเลขที่ใช้ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเป็นการเขียนแบบสากลนะคะ ที่จะทำให้เข้าใจตรงกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเขียนยังไงนะคะนักเรียน เขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 นะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก นักเรียนมาดูกันตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า a เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แสดงว่า a เนี่ยสามารถเป็น 1 ถึงเลข 9 ได้นะคะ a สามารถเป็น 10 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า a น้อยกว่า 10 นะคะนักเรียน ส่วน n ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน จงหาว่าจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือไม่ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ 0 คูณ 10 ยกกำลัง 4 0 เนี่ยใช้เป็นสัญกรณ์ได้ไหมคะนักเรียนตัวแรก ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นเลขตั้งแต่ 1 ถึง 9 เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 1 คูณ 10 ยกกำลัง 3 1 ใช้ได้ไหมเอ่ย ได้นะคะ คูณ 10 ยกกำลัง 3 3 เป็นจำนวนเต็มได้ ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 24 ใช้ได้ไหมคะนักเรียน 4 อยู่ตั้งแต่ 1 ถึง 9 ใช่ไหมคะ ใช้ได้เลยนะคะ คูณ 10 ยกกำลัง 24 ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 กันค่ะนักเรียน 6.456 คูณ 10 ยกกำลัง 9 นักเรียนมาดูกันนะคะ 6.456 เนี่ย 6 เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะนักเรียน เรามาดูแค่ตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ หน้าจุดทศนิยมเนี่ยค่ะ 6 อยู่ตั้ง 1 ถึง 9 เนี่ย 6 อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้ค่ะนักเรียน คูณ 10 ยกกำลัง 9 ถูกต้องเลยค่ะ เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 12.78 12 ใช้ได้ไหมคะนักเรียน 12 เนี่ย เป็นเลขที่มากกว่า 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไหมคะ ไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นผิดค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 6 กันค่ะนักเรียน ลบ 4.56 มีข้อสังเกตค่ะลบ 4 เป็นสัญกรณ์ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะนักเรียนติดลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ5คูณ10ยกกำลังลบ7 5ใช้ได้นะคะ คูณ10ยกกำลังลบ7ลบ7เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะจำนวนเต็มลบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่ 7 ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะลบ 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 24ผิดตั้งแต่ตรงลบนี้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่ 8 นั้น ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะนักเรียน2คูณ10ยกกำลัง 1.45 เอ๊ะผิดตรงไหนนะ1.45 ใช่ไหมคะนักเรียนเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเลขชี้กำลังตรงนี้จะต้องเป็นจำนวนเต็มถูกต้องไหมคะเพราะ 1.45 นั้นเป็นทศนิยมค่ะไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ 2.22 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 ใช้ได้ไหมคะ 2 ตัวนี้ ใช้ได้นะคะคูณ 10 ยกกำลังลบ 23 23 เป็นจำนวนเต็มลบแสดงว่าข้อ 10 นั้นถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สำหรับจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะนักเรียน คุณครูให้เลขมาคือ 50,000 นะคะ 50,000 เขียนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น 5 คูณกับ 10,000 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 5 เนี่ยเป็นสัญกรณ์ได้เลยใช่ไหมคะ คูณกับ 10,000 เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังสิคะนักเรียนได้เป็นเลขอะไรเอ่ย10 ยกกำลัง 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นสัญกรณ์แล้วค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน โห เลขเยอะมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน มาดูวิธีการนะคะนักเรียน คุณครูเลือกที่จะนำ เลขตรงนี้นะคะ 4562 เนี่ย 4,562 เนี่ยมาเขียนก่อน 4,562 คูณกับ ด้านหลังเนี่ยมีศูนย์เยอะเลยใช่ไหมคะ มีศูนย์ทั้งหมด 6 ตัว ก็คือ 1 ล้านนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ บรรทัดต่อไปค่ะ คุณครูเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ 4,562 เอา 1 ล้านมาเขียนเป็นเลขยกกำลังค่ะนักเรียนจะได้เป็น 10 ยกกำลัง 6 นะคะ บรรทัดต่อไปค่ะนักเรียนบรรทัดที่ 3นักเรียนมาดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ 4,562 เนี่ย คุณครูจะมาทำเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเราจะต้องใส่จุดทศนิยมขึ้นเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นจุดทศนิยมจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 45 ถูกไหมคะนักเรียน ถ้าอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็น 456 ถูกไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ เราจะต้องใส่จุดทศนิยมตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4.562 อย่างนี้นะคะ ใส่จุดไปแล้วเราจะต้องคูณแล้วให้มันมีค่าเท่าเดิมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคูณเท่าไหร่คะ ถ้าทศนิยมใส่ไปตรงนี้ แปลว่าด้านหลังเนี่ยมีทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะต้องคูณกับ 1,000 นะคะ แล้วก็คูณกับตัวเดิมก็คือ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเอง นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ บรรทัดต่อไปนะคะ 4.562 คูณ 1,000 เนี่ย ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังค่ะ ก็จะกลายเป็นคูณ 10 ยกกำลัง 3 และก็คูณกับ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ 4.562 เขียนเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ทีนี้เนี่ยนักเรียนเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันเลยนะคะ เลขชี้กำลังจะต้องนำมาทำอะไรกันเอ่ยจำได้ไหมคะนำมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นคูณกับ 10 ยกกำลัง 3 บวก 6 นั่นเองนะคะบรรทัดสุดท้ายค่ะ ตอบแล้วนะคะ จะต้องเป็น 4.562 คูณกับ 10 ยกกำลัง 9 นั่นเอง 9 มาจากไหนนะนักเรียน ก็เรานำ 3 กับ 6 มาบวกกันนะคะต่อไปนะคะนักเรียน คุณครูให้เลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มา และเราทำย้อนกลับนะคะ เป็นจำนวนเต็มนะคะนักเรียน 4 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ก็จะหมายถึง 4 คูณกับเท่าไหร่คะนักเรียน 10 ยกกำลัง 3 คือ 1,000 ถูกต้องไหมคะ สุดท้าย 4 คูณ 1,000 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 4,000 นั่นเอง แค่นี้เองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะ 5.23 คูณ 10 ยกกำลัง 7 นะคะ 5.23 คูณ 10 ยกกำลัง 7 ก็จะได้เป็น 5.23 คูณกับ 10 ล้านใช่ไหมคะ นักเรียน สังเกตตรงนี้ง่ายๆค่ะนักเรียน ถ้าเป็น 10 ยกกำลัง 7 ครูมีเทคนิคมาบอกนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 1 แล้วก็ 0 ทั้งหมด 7 ตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็นำ2ตัวนี้มาคูณกันค่ะนักเรียน อย่าลืมสังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นทศนิยมนะคะ 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นนี่เลยค่ะนักเรียน ตรงนี้มีศูนย์ทั้งหมด 7 ตัวใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อคูณกับทศนิยม ตรงนี้จะหายไปใช่ไหมคะ 2 ตำแหน่ง มีอยู่ 7 ลบออก 2 ก็จะเหลือ0แค่เพียง 5 ตัวนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป 1.093 คูณ 10 ยกกำลัง 10 ก็จะได้เป็น 1.093 คูณ นี่เลยใส่0มาเลยค่ะ 10 ตัวนักเรียน บรรทัดต่อไปนะคะ เราก็จับคูณกันเลยค่ะนักเรียน ตรงนี้มีทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ตรงนี้มี0อยู่ 10 ตัวใช่ไหมคะ เราก็นำมาลบกันเลยค่ะ นำ10ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ 10ลบ3เหลือ 7 เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1093 แล้วก็0อีก 7 ตัว อย่างนี้เลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สำหรับจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ตัวอย่างแรกกันเลยนะคะนักเรียน 0.0004 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็น 4 ส่วน 10,000 แบบนี้นะคะ บางคนมีข้อสงสัย 10,000 มาจากไหนคุณครู ตรงนี้ค่ะนักเรียน ทศนิยม 4 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ 1 แล้วก็ 0 อีก 4 ตัวแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ เท่ากับ 4 ส่วน 10 ยกกำลัง 4 นี่ไงคะ 10,000 ก็จะเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4 แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยยังไม่อยู่ในรูปของสัญกรณ์อีก ก็คุณครูจะต้องดึงเลข 4 ออกมาใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 4 คูณ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 4 แบบนี้นะคะนักเรียน 4 ตัวนี้คุณครูดึงออกมาใช่ไหม คูณกับ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 4 ก็ยังไม่เป็นสัญกรณ์อีกค่ะนักเรียน ตัวส่วนข้างล่างนี้เนี่ย จะต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้ดึงขึ้นไปได้ค่ะ เลขชี้กำลังตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมคะ ถ้าดึงขึ้นไปก็จะต้องติดลบใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นั่นเองนะคะ แบบนี้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปสไลด์ต่อไปเนี่ยค่ะ นักเรียนคุณครูจะสอนเทคนิคที่ง่ายกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนสับสน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ นักเรียนคุณครูจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยมองภาพง่ายขึ้นนะคะ นักเรียน มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ 0.0004 นะคะ นักเรียนคะตรงนี้ คุณครูจะสอนเทคนิคก็คือเราจะใช้การเลื่อนจุดนะคะ นักเรียนไปด้านขวา จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียน สัญกรณ์วิทยาศาสตร์จุดจะอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่า เป็น 0.4 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเลข 4 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเลื่อนจุดไปเลยอย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 จุดจะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณครูจะได้เป็น 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 แบบนี้ค่ะนักเรียน เกิดจากการเลื่อนจุดมา 4 ครั้งใช่ไหมคะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าถ้าเลื่อนจุดไปด้านขวาเนี่ย เลขชี้กำลังจะติดลบแบบนี้นะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ คุณครูจะเลื่อนจุดไปอยู่ตรงไหนคะนักเรียน ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ได้ไหม เป็น 54 อย่างนี้ได้ไหมคะ เป็นสัญกรณ์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ เลื่อนไปตรงไหน จุดอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนไป 1 2 3 และก็ 4 ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 5.43 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นั่นเอง นี่เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะมาดูนักเรียนตรงนี้ค่ะ ข้อต่อไป นักเรียนลองทำเองสิคะ จุดจะเลื่อนไปอยู่ตรงไหนเอ่ย หลังเลข 8 หลังเลข 9 หรือหลังเลข 2 กันคะ ลองดูนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 จุดหยุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 8.92 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นั่นเอง ต่อไปค่ะนักเรียน จุดจะอยู่ตรงไหนคะ จะไปอยู่หน้าเลข 1 หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงนี้ มาดูเฉลยกันเลยนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 จุดจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 1.021 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในหัวข้อเรื่องถัดไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ